โยก็สวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox แมพ ที่มีชื่อว่า Blox Fruits กันนั่นเองนะครับนะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เราจะมารีวิวผลแสงที่รีเมคใหม่นั่นเองนะครับนะ เอาล่ะใครยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด sub แล้วก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยแล้วกันนะครับนะส่วนใครกดแล้วก็กดมานะครับไปดูคลิปเลย let's go เอาล่ะนะครับนะซึ่งโมเดลของผลแสงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ตามมาแหละโอเค เอาล่ะมาผลแสงนะครับ ก็นี่นะเวลาเออเปลี่ยนภาษาหนึ่งโอเค ผลแสงนะครับ เวลาใช้นะก็มีดาบโผล่ขึ้นมาแบบปกติ แต่ว่าถ้าถือดาบก็เปลี่ยนไปนะครับประมาณเดี๋ยวมึงก็หันมาดิเฮ้ยหันมาเอาโอเค เนี่ยก็เป็นไม้นะ อ่าโอเค อันนี้เป็นการแบบว่าเดี๋ยวลองข้างนอกแล้วกันนะ มอนเตอร์อยู่ไหนนะอันนี้แล้วกัน เอาละอันนี้ก็เป็นการตีธรรมดานะครับป๊อปป๊อปนี่ จิ้มจิ้มอูมอนผมก็ตีแรงเกิน <laughs> โอเค เอ่อท่าแรกนะครับ skill Z นะ อันนี้คือแบบว่า awake แล้วนะครับ นี่ก็เป็นธนูนะมันง้างได้นะครับ นี่ โอ้เชื่อจอสันเอาใหม่ใหม่ใหม่อ่ะตรงบนนี้ง้างได้นะ กดค้างไว้ได้นะ นี่กดค้างง้าง โป๊ะนี่ไม้นะ โอเค ต่อไปก็เป็น skill X นะครับนะ อ่า นี่แล้วกันจุ๊บนี่เป็นการยิงแสงมา ผลดาวตกว้าว ต่อไปก็เป็น skill C นะครับ ซึ่ง skill C อันนี้เนี่ยก็คือยังไม่ awake นะครับนะ เป็นแบบปกติเลยนะเป็นการพุ่งไปเตะนะ ต่อไปเป็น skill V นะครับ อันนี้ก็ยังเอ่อไม่ awake เหมือนกันนะครับ นี่ไม้นะ โอเค ต่อไปก็เป็น skill F ก็คือเป็น skill B นั่นเองนะครับ อันนี้คือ awake กันนะ นี่ก็ดูแบบ เอ่อสวยไหมก็ก็ดูดีขึ้นนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาแบบว่าเออไม่ awake กันเนาะตัวที่เอาออกหน้าอยู่ข้างบนนั่นนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค เอ่อออกเอาออก F นี่ไม่ต้องมั้ง เพราะว่า F ก็ไม่ต่างกันหรอก บินเหมือนกันนะเออไม่ต้องออก โอเคเมื่อกี้แล้ว Z กับ X ใช่ไหม Z กับ X เพื่อความชัวร์โอเค Z กับ X เนาะ อ่ะ อันนี้คือไม่ awake นะครับนะจึ๊บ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  skill Z นี่ เอ่อ อะไรวะ อ๋อ เป็นลูกเตะ อย่างนี้นี่เอง ต่อไปก็เป็น skill X นะครับ ผลดาวตก โอ้ เออ โอเค แล้วก็ดูไม่อลังการนะ แต่ก็ได้อยู่นะ เออ ก็สวยดี สวยขึ้นเยอะเลยแหละ เอาล่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงนี้แล้วกันนะครับนะ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู